อัปเดตไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ขั้นตอนและกระบวนการไปถึงไหนแล้ว และคนไทยจะได้ใช้เงิน หนึ่งหมื่น ภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้หรือไม่ ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาอัปเดตไทม์ไลน์เกี่ยวกับการแจกเงินในโครงการดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ที่ทางรัฐบาลนั้นผลักดันนะคะ เริ่มมีความคืบหน้าออกมาเป็นระยะระยะนะคะ โดยตั้งแต่ต้นปีวันที่ แปด มกราคม หกเจ็ด นะคะ กระทรวงคลังก็ได้ออกมาประกาศนะคะ ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ไฟเขียวให้เดิน เดินหน้าตามมติครม.นะคะ ที่ได้ดำเนินการกู้เงินพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อมาทำโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็ยังคงเดินหน้าไปตามแผนนะคะ โดยยังอยู่ในไทม์ไลน์เดิมก็คือเดือนพฤษภาคม หกเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยจะเป็นการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ตามกำหนดเดิมนั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไง ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ก็คือเมื่อวานนะคะ ที่ประชุมครม.ยังไม่มีวาระรับทราบข้อเสนอแนะทั้ง แปด ข้อที่ทางปปช.นั้นได้ส่งเรื่องเข้ามายังรัฐบาลนะคะ โดยแหล่งข่าวก็ระบุนะว่าเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้น ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรอบรรจุเข้าสู่การพิจารณาตามวาระนะคะ แล้วก็จะเร่งเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบต่อไปนะคะ ซึ่งตามขั้นตอนกฎหมายนะคะ หลังจากยื่นข้อเสนอแนะทั้ง แปด เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจากปปช.ถึงมือรัฐบาลนะคะ สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีจะต้องขอความคิดเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนำความเห็นมารวบรวมนะคะ เพื่อตอบไปยังปปช.นะคะ ว่าจะสามารถดำเนินการตามข้อเสนอแนะได้หรือไม่ หรือข้อใดที่ทำได้ข้อใดทำไม่ได้นะคะ และเพราะอะไรนะคะ ตอบไปภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันนั่นเองค่ะ ซึ่งคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ บอร์ดดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ก็ได้มีหนังสือเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นี้ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ประชาชนที่ติดตามโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็สามารถตรวจสอบนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ ซึ่งตามไทม์ไลน์ที่เขาประกาศมานะคะ กระทรวงคลังประกาศมาก่อนหน้านี้ก็คือเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั้น เริ่มลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะคะ หนึ่งหมื่น บาท โดยยึดตามอำเภอทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน หกเจ็ด ค่ะ เริ่มใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครั้งแรกโดยประชาชนต้องใช้จ่ายภายในอำเภอที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ต่อมาในเดือนตุลาคม หกเจ็ด นะคะ สิ้นสุดระยะเวลาการใช้เงินของประชาชนนะคะ และ สิ้นสุดโครงการนะคะคือเดือนเมษายน สองห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็เป็นการสิ้นสุดระยะเวลาการใช้เงินของร้านค้าด้วย ส่วนใครที่ไม่แน่ใจหลักเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตรวมไปถึงเงื่อนไขการจับจ่ายใช้สอย ว่าซื้ออะไรบ้าง อันไหนซื้อได้ไม่ได้นะคะ ซึ่งบุ๋มก็เคยลงคลิปรวบรวมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นใครจะต้องเป็นคนไทยค่ะ อายุ สิบหก ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน มีเงินฝากไม่เกิน ห้าหมื่น มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท กรณีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แต่เงินฝากเกิน ห้าแสน บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กรณีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แต่เงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ เงื่อนไขของการใช้งานเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็คือประชาชนสามารถใช้ซื้อสินค้า อาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ สินค้าอบายมุขนะคะ อย่างเช่นเหล้าบุรา สุรายาสูบนะคะ กัญชากระท่อม พืชกระท่อม และผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม บัตรกำนัลหรือบัตรเงินสด เพชรพลอยทองคำอัญมณีนะคะ ไม่สามารถชำระหนี้ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าน้ำมัน ค่าเทอม หรือค่าเรียนนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้น ร้านค้าไม่ต้องจดแวตก็ได้ หรือว่าจะเป็นร้านค้า ร้าน ร้านรถเข็น ร้านโชห่วย ร้านที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะ และร้านค้าที่ขึ้นเงิน ได้จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนั่นเองนะคะ เนาะตามนี้เลยนะคะ สรุปก็คือในการดำเนินการโครงการนี้นะคะ ก็ยัง รอที่ประชุมบอร์ดคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดคุยกันถึงเรื่องหลักการหลักเกณฑ์อะไรต่างๆที่แบบต้องอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าไทม์ไลน์มันจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีการเข้าครม.วันไหนเดี๋ยวมาแจ้งเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่อยากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆโดยเฉพาะโครงการแจกเงินดิจิทัลสามารถกดติดตามช่องบุ๋มเอาไว้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ